ไม่ให้เอา
นี่
น้ำ
คนนี้
ยา
คนนี้น่ารักจังเลย
ขาที่ใบ
หนูเลยยกขาให้ดูด้วย
สะอาดยัง
ไปไปไปสะอาดแล้วไปนอนไปนอน
สะอาด สะอาดด้วยเลย
สะอาดอะไรนะคะ
สะอาดด้วยเลย
สะอาดจั๊วเลยเหรอ เอามาจากไหนเนี่ย
ตาตาได้แล้ว
จึง
เอาสื่อนะคะ
อ่ะ
โออา ให้ไปครับ
ทำไมเลือกนานจังเลย
ไปไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยสวย
ไม่เห็นยากเลย
อันเนี้ย เป็นไรอ่ะหงุดหงิดอะไรอ่ะ
แค่อยากทีหลัง
อ๋ออยากขี่หลังก็ขี่หลังแล้วไง
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นเอ้ย
อันนี้ไงเน้นๆไงลูกมา อันเน้นไหม
โอ้โหแล้วโอ้โหแล้ว
ฮะ
โอ้โหแล้ว
ถ้าหกแล้วเลย
ไม่ไม่หกหกนมหกแล้วลูก
ใครหกอ่ะทำไมหกอ่ะ
ไหนมามีดูซิ
หกแล้ว
นมหกเหรอคะ
โคตรโมโห
อ๋ออ๋อหยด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 มันหยดพี่ฟ้า ลองดูตรงจุก
ลองดึงฝามันอาจจะไม่อาจจะไม่สนิท
อาจจะจุกมัน น่าจะตรงจุก
มันอาจไม่ตรงร่อง
มันเออ ไม่ตรงร่อง
นี่ของ ที่ว่า Are you going?
นะ
<laughs> Are you going?
ยูจะโกยิ่งไปไหนล่ะ
อัญญาลิน
going ไปไหนอะ
No.
กินนมเหรอ
อัญญาลินดูนี่สิ
อัญญาพี่เขาส่งมังกรให้เปล่าวะ
No.
ดูสิมีไหมมังกร
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ทำไม
ไปนอนก่อนนะคะ
อ่ะไม่หก
ไม่เป็นไรเลยเหรออ่ะแล้วทำไมหกอ่ะ เมื่อกี้มันหยดนะ
งั้นลองดูใหม่ไม่ใช่
ลองดูใหม่
คุณนายพี่ยัง
อ่ะ good night ก่อน good night ค่ะ
โอเคได้แล้ว
ค่ะ
ได้แล้ว
อัญญาไปนอนก่อนนะคะ พี่วา good night ค่ะ พี่วานอนก่อนนะคะ
บ๊ายบายพี่บายบ๊ายบายก่อนเลย มือเป็นอะไร
ไม่เอา
อ๋อไม่เอา โอเค อุ๊ย อ๋อมีมังกรมาเมื่อกี้ มังกรให้ผิดคน
อุ๊ย
ไม่เอาเหรอ
ไม่มีอัญญาบอกไม่มี
ว้าว
ไหนไม่มีเลย
มังกรว้า
อุ๊ยมาแล้ว โอ้โหกินนมหยดอุตส่าห์
<laughs>
ว้า
อุ๊ยหลายตัวเลย
เออเอาปะมันก็
เอาไหมไอวามังกรไหม
แค่คนว้า
อยากได้ตัว
เอาไหมไอวาสักตัวไหม
ว้า
เอาพี่ฟ้าไหม
ว้า
โอ้ยพ่นไฟจนเจ็บคอแล้วตอนนี้
อ่ะอ่ะพอแล้วพอแล้ว หยุด